สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่1บาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อั้น จะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคา1บาทที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะกับวันนี้นะครับกับสมุดจิ๋วราคา1บาทนะครับก็นี่จะซื้อมาเพราะว่าราคา1บาทนี่แหละครับอยากจะรู้นะครับว่าเฮ้ยมันเป็นสมุดจิ๋วขนาดไหนนะครับก็ตัวนี้นะจ๊ะอ่ะให้ดูนี่ครับก็ถ้าก็ดูความหนานะก็จะน่าจะได้ประมาณสัก20แผ่นแหละไม่น่าจะถึง30แผ่นแล้วนะครับแต่นะครับดูให้ดูนะครับในเรื่องของชั้นนะจ๊ะนี่นะครับก็เอาไว้ชัดโน้ตอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะครับที่ไม่ค่อยเยอะมากอ่ะเนื้อกระดาษก็โอเคนะครับทั่วๆไปนะครับก็ ถือว่ามาช็อตโน้ตเล็กๆน้อยๆได้นะจ๊ะ <laughs> ของก็ตามราคาเลย1บาทนะครับก็ถ้าเกิดจะพูดตรงเนาะถ้าเกิดซื้อทั่วไปก็น่าจะมาสัก5บาทถึง7บาทนี่นะครับแต่ว่าให้เราซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับลดราคาเหลือ1บาทนะครับก็ถ้าเทียบกับราคา1บาทก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนี่ไหมด้านหน้านี้จ้ามีลายหมีด้วยนะครับข้างหลังนี้ก็จะมีลายด้วยนะครับเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ ข้างในก็จะเป็นเส้นนะครับก็ชดโน้ตอะไรเล็กน้อยได้นะครับ <laughs> โอเคก็เทียบกับราคา1บาทก็ถือว่าให้ผ่านอยู่นะจ๊ะใครสนใจนะครับเดี๋ยวเพื่อนทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับแล้วก็ซื้อทานช่วงโปรโมชั่นราคา1บาทด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ของราคา1บาทมันปั๊บๆนะครับแล้วมันก็ไปแล้วนะครับแต่ว่าโอเคนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่อ่ะนี่ <laughs> แต่มันจิ๋วมันก็จิ๋วจริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะมันจะหนากว่านี้นิดหนึ่งนะครับนี่ประมาณสัก20กว่าแผ่นอ่ะไม่ได้ถึง30นะครับ แต่ว่าถ้าทั่วไปไงมันจะมาสัก40ถึง50มันจะมีความหนากว่านี้นิดนึงอ่ะ แต่ของก็ตามราคาจ้ะโอเคครับเป็นจุดการรีวิวคลิปนี้ไปที่นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ